ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ญาติพ่อชมพู่เปิดใจ อนามัยเคยต้องคดี ตำรวจสอบลับ คนเล่นยาจะหื่นไหม โดยทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารนางสมควร ยายของน้องชมพู่ได้กล่าวว่าทำไม นายอนามัยถึงไถนาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม นานถึงสองชั่วโมงซึ่งประเด็นนี้ตนก็ได้ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าการไถนาของนายอนามัยถ้าเสร็จตอนไหนเขาก็เลิกไถนาตอนนั้นถ้าไถไม่เสร็จก็ไม่ได้กลับ ส่วนประเด็นที่ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าน้องสดิ้งเป็นลูกติดนางสาวิตรีหรือไม่นางสมควรก็ขอยืนยันว่าทั้งสองคนเป็นลูกแท้ๆของนายอนามัยและนางสาวิตรีไม่ได้เป็นลูกติดพ่อหรือติดแม่แต่อย่างใด ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนายขันวงศรีชาพี่ต่างพ่อของนายอนามัยให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อ สิบหก ปีที่ผ่านมานายอนามัยเคยติดคุกในคดีขับรถชนคนตายจริง ตอนนั้นตนจำได้ว่านายอนามัยกำลังขับรถจักรยานยนต์เพื่อไปจีบนางสาวิตรีที่บ้านกกอก พอมาถึงถนนบ้านแก่งกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารก็มาชนกับคนขับรถอีแต๊ก จนชาวบ้านคนนั้นเสียชีวิต และนายอนามัยก็บาดเจ็บสาหัส แต่คดีนี้ก็มีการไกล่เกลี่ยกันจนเรื่องจบไปแล้ว ส่วนเรื่องของยาเสพติดนายอนามัยก็เคยเสพยาเสพติดอยู่บ้าง แต่ตนก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีคดีเรื่องนี้หรือไม่ เท่าที่ตนทราบ นายอนามัยก็เคยเข้าหาของป่าอยู่บ้าง แต่ตนก็ไม่เคยเห็นนายอนามัยมีวิชาไสยศาสตร์หรือเวทมนต์แต่อย่างใด ส่วนที่นายอนามัยสักลายนั้นตนคิดว่าน่าจะเป็นการคึกคะนองมากกว่า ไม่ได้สักเพื่อวิชาขมังเวท อย่างไรก็ตามตอนนี้ที่มีกระแสตีกลับมาว่านายอนามัยอาจจะเป็นคนร้ายที่ฆ่าลูกนั้น ตนคิดว่ามีสิทธิ์ทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ ตนก็อยู่บ้านห่างจากบ้านน้องชมพู่ ตนก็พูดอะไรมากไม่ได้ แต่เท่าที่ตนสัมผัสนายอนามัย ตนก็คิดว่าเขาไม่น่าจะก่อเหตุฆ่าลูกสาวได้ ถ้าเกิดว่านายอนามัยเป็นคนร้ายจริงๆ ตนไม่มีเงินที่จะไปประกันตัว ใครทำผิดคนนั้นก็ต้องยอมรับ ตนและญาติทุกคนทำใจได้อยู่แล้ว ด้านนางจกวงศรีชาแม่ของนายอนามัยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า ตอนนี้ตนก็ยังไม่ได้ติดต่อหรือพูดคุยกับลูกชายคนโตของตนแต่อย่างใด เท่าที่ตนจำได้ นายอนามัยก็เคยมีคดีขับรถชนคนตายเมื่อประมาณ สิบหก ปีที่แล้ว แต่เรื่องดังกล่าวก็จบไปแล้ว ส่วนเรื่องยาเสพติดคิดว่า แต่ก่อนลูกชายน่าจะเสพยาอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ตนก็ไม่รู้ ส่วนเรื่องที่ว่าลูกชายไปเรียนวิชาขมังเวทนั้น ตนก็ไม่เคยจะรู้มาก่อน และคิดว่าลูกชาย คงไม่มีวิชาเหล่านี้ และที่ลูกชายสักลายก็ไม่รู้จุดประสงค์ เพราะตนไม่เคยสอบถามลูกชาย ถามว่านายอนามัยจะก่อเหตุฆ่าลูกสาวตนเองหรือไม่ นางจกตอบว่าเขารักเขาห่วงน้องชมพู่มาก พ่อคงทำลูกไม่ได้ ถ้าเกิดว่าลูกชายถูกจับ ตนก็คงไม่มีเงินที่จะไปประกันลูกชาย แต่ใจตนก็อยากจะช่วยเหลือลูกให้ถึงที่สุด และน้องสดิ้งและน้องชมพู่นั้นเขาคือลูกสาวแท้ๆของนายอนามัยและนางสาวิตรีอีกด้วย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายบุญทัน หลังจากตำรวจมาสอบปากคำที่บ้าน โดยนายบุญทันบอกว่าตนให้ความร่วมมือทุกอย่าง สอบปากคำไปก็หลายครั้ง ซึ่งตำรวจสอบถามเรื่องยาเสพติด ว่าเวลาเสพและมีอารมณ์ทางเพศบ้างหรือไม่ ขอยืนยันว่าคนที่เสพยาบ้าไม่มีอารมณ์ทางเพศอย่างแน่นอน ผมฟันธง มีแต่จะทำให้ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อีกทั้งหากการเสพยาบ้าทำให้มีอารมณ์ทางเพศจริง ก็คงจะไม่มีใครซื้อผลิตภัณฑ์ที่ราคาแพงๆมากิน ดังนั้นจึงไม่เชื่อว่าคนก่อเหตุเสพยาและมีอารมณ์ไปก่อเหตุกับน้องชมพู่ ส่วนตัวแล้วก็เชื่อว่าคนก่อเหตุเป็นคนนอกพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์มือถือพูดแล้ว โทรศัพท์แม่ชมพู่ จากกรณีที่การเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอก หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารขณะนี้ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ ต่อมาได้กลายเป็นที่จับตามองอย่างมาก เมื่อนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่ เปิดใจยอมรับว่าสงสัยลุงพลนั้นเป็นผู้ก่อเหตุกับน้องชมพู่ ซึ่งทางด้านลุงพลทนไม่ไหวประกาศตัดญาติทันที พร้อมแชร์ความลับของแม่น้องชมพู่ว่าไม่เคยขึ้นไปภูเหล็กไฟเลย ไม่ยอมไปดูสถานที่เกิดเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนชาวบ้านต่างสงสัยและพูดกันต่างๆนานา หรือกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ต่อมาเป็นประเด็นอีกก็เมื่อนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ผ่าชันสูตรศพน้องชมพู่คนแรก เปิดเผยผลชันสูตรศพอย่างละเอียดกับที่ประชุมคณะกรรมาธิการของรัฐสภาระบุว่า ได้ทำการชันสูตรศพเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ยืนยันสภาพศพภายนอกมีเพียงร่องรอยขีดข่วนที่อาจเกิดจากกิ่งไม้ ซึ่งรอยขูดขีดจะกระจายเป็นกลุ่มๆ พบมากที่สุดบริเวณแผ่นหลัง เหนือข้อเท้าด้านซ้าย ซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิต ส่วนอวัยวะภายในมีหลายส่วนเริ่มเน่า จนไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ ยืนยันว่าสมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกาย มีเพียงการเน่ากะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ กระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่ มีเพียงของเหลว สิบ มิลลิลิตร อวัยวะเพศไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิด ซึ่งหากไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกาย มีความเป็นไปได้ กรณีเด็กพลัดหลงป่าจนขาดอาหารขาดน้ำจนเสียชีวิต อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่พยายามทุกวิถีทางในการปิดคดีนี้แม้จะยากลำบาก ล่าสุดทีมข่าวจึงนึกถึงมือถือที่อาจจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าช่วงที่น้องชมพู่หายไป ใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ น้องชมพู่รวมถึงลุงพล ด้านดอกเตอร์โกเมนพิบูลโรจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัย สารสนเทศให้ข้อมูลว่า ปกติแล้วการพกโทรศัพท์มือถือและการเคลื่อนที่ไป โทรศัพท์ของคนเราจะมีการสื่อสารข้อมูลด้วยเสาโทรศัพท์ ขณะมีคนโทรเข้าออก ก็จะมีการสื่อสารข้อมูลด้วยเสาโทรศัพท์ที่อยู่ใกล้ที่สุด ส่งมาที่โทรศัพท์ที่เราใช้งานอยู่ ซึ่งระหว่างการสื่อสารข้อมูล ข้อมูลทุกอย่าง จะถูกระบุไว้ทั้งหมด ซึ่งผู้ให้บริการหรือโอเปอเรเตอร์จะเก็บข้อมูลไว้ เพื่อนำมาเก็บค่าใช้บริการกับผู้ใช้บริการ แต่โอเปอเรเตอร์จะบันทึกแค่โทรจากที่ไหน เวลาเท่าไหร่ โทรกี่นาที จะไม่ได้บันทึกเสียงการพูดคุยกับคนในสาย เนื่องจากผิดกฎหมาย ส่วนประเด็นการพกโทรศัพท์แล้วเดินไปตามที่ต่างๆ จะสามารถระบุตำแหน่งบุคคลได้หรือไม่ ก็ต้องดูว่าโทรศัพท์ขณะนั้นมีการทำงานของแอปพลิเคชันไว้หรือไม่ ซึ่งซิมการ์ดจะไม่เกี่ยวข้อง จะเป็นแค่ตัวเครื่องโทรศัพท์ที่เป็นตัวระบุตำแหน่ง นอกจากนี้หากนำมาใช้ในทางกฎหมาย เรื่องข้อมูลโทรศัพท์ ถือว่าเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เป็นประโยชน์ในทางคดีอย่างมาก ก่อนหน้านี้ลุงพลเคยชี้แจงว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ตามข้อมูลในมือถือซึ่งเครื่องนี้มีทั้งตนภรรยาและลูกชายที่จะจับมือถือไว้ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ลูก เพราะลูกจะเอาไว้เล่นเกม อย่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนได้คุยโทรศัพท์แค่เพียง หัวหน้ากล่อง จากนั้นตนก็ไม่ได้เอามือถือไปด้วย ก็ไปส่งพระ ส่วนนางนุชก็คือแม่น้องชมพู่ โทรศัพท์มาคาดว่าลูกชายของตนรับสาย ซึ่งตนไม่รู้ว่าโทรมาเรื่องอะไร แต่ตนทราบมาว่าน้องชมพู่หายตัวไป ตอนที่ภรรยาตนลงมาจากบ้านน้องชมพู่แล้ว และก็ไปส่งพระตามที่เคยบอกไว้ หลังจากกลับมาจากส่งพระ ตนก็ไม่ได้ใช้มือถือแต่ภรรยาเป็นคนหยิบไปใช้ อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่า โทรศัพท์ของทางฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่วันที่เจอศพน้อง เครื่องเก่าอยู่ที่ไหน สรุปม้วนเดียวคดีน้องชมพู่ยิ่งขุดเจาะลึกยิ่งบานปลาย เป็นอีกหนึ่งคดีที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วทั้งสังคมไทยที่อยู่ในขณะนี้สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกจากบ้านพักที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารบริเวณภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักประมาณห้ากิโลเมตรและครบสองเดือนแล้วแต่ยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้ หากย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดังกล่าวนั้นเกิดจากการหายตัวปริศนาของน้องชมพู่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ก่อนที่จะพบเปลือยกายเสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารและได้มีการชันสูตรพลิกศพสามรอบแต่ก็ไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีผู้ใด โดยทางด้านโลกสังคมออนไลน์และผู้ที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ รวมถึงแม่น้องชมพู่ต่างพุ่งเป้าไปที่ลุงพล ลุงของน้องชมพู่เนื่องจากคุณแม่ได้เผยว่าลุงพล ไม่ได้มาที่งานศพเลย ทั้งที่บอกว่ารักหลานสาวคนนี้มาก ส่วนทางด้านลุงพลออกสื่อหลายครั้งที่พูดไม่ตรงกันเพราะสดิ้ง พี่สาวของน้องชมพู่บอกกับแม่ว่ายังไม่ได้บอกใครว่าน้องหายจนเดินไปถึงบ้านป้าแตนซึ่งตอนนั้นเหลือแค่ป้ากับลูกของป้าแต่ลุงพลออกมาบอกว่าเจอสดิ้งแล้วสดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายไป ซึ่งข้องใจว่ารู้ก่อนหรือหลังไปรับพระกันแน่เพราะพูดไม่ตรงกับที่สดิ้งบอกว่าไม่เจอลุงพลที่บ้านซึ่งแม่เชื่อว่าสดิ้งจำไม่ผิดและพูดตรงกันทุกครั้งอีกทั้งสดิ้งยืนยันว่าไม่ได้โกหก นอกจากนี้ในคดีดังกล่าวยังเกิดกระแสตั้งข้อสงสัย แม่น้องชมพู่ว่าทำไมไม่เสียใจที่น้องจากไป แม่อธิบายว่าไม่ได้มานั่งเสียใจออกทีวีทำใจและต้องรีบหาน้องตอนเย็นก่อนจะเจอศพก็กำลังจะไปทำพิธีหาร่างทรงก็บอกว่าจะพบลูกสาวภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาและอีกอย่างมีตำรวจมาหาตลอดเราก็ไม่มีเวลามานั่งร้องไห้ผ่านสื่อ ขณะที่ทางด้านพ่อน้องชมพู่ก็ได้ตอบคำถามสังคมเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าวันที่น้องหายไปพ่ออยู่ที่ไหน โดยพ่อระบุว่าไปไถนาออกจากบ้านเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไปถึงนามีคนเลี้ยงควาย เห็นพ่ออยู่ตลอดเวลา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนได้ออกแถลงรายงานความคืบหน้าทั้งหมด โดยระบุว่า หนึ่ง การชันสูตรพลิกศพของน้องชมพู่นั้นทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารรายงานจากแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรจากโรงพยาบาลดงหลวง จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีและแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำมาประกอบในคดีอาญาต่อไป โดยระหว่างนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นการประสานข้อมูลกับแพทย์ตามรายงานการตรวจศพเบื้องต้นจากแพทย์ผู้ตรวจเท่านั้น ซึ่งทางแพทย์ผู้ร่วมตรวจชันสูตรพลิกศพน้องชมพู่จะได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อสรุปผลการชันสูตรอีกครั้งในสัปดาห์หน้า สอง ขณะนี้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากวัตถุพยานทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง รายการ ยังอยู่ระหว่างการตรวจหาสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ทำการตรวจไปแล้ว หกสิบสอง รายการ และโดยทำการเก็บตัวอย่างบุคคลเปรียบเทียบสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวอย่าง ทำการตรวจไปแล้ว แปดสิบสอง ตัวอย่าง สาม การสอบสวนปากคำบุคคลทั้งหมด เป็นการสอบสวนปากคำในฐานะพยานในคดีทั้งสิ้น โดยแบ่งเป็นการซักถามปากคำ โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจำนวน เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย บุคคลภายในหมู่บ้านกกอกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย บุคคลพ้นโทษในจังหวัดมุกดาหาร สกลนคร และกาฬสินธุ์จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย บุคคลที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุ หมู่บ้านกกอกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย และสอบสวนปากคำโดยพนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนจำนวน หกสิบสาม ปาก ซึ่งยังไม่ได้มีการสอบสวนปากคำบุคคลใดในฐานะผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใด สี่ ทั้งนี้ขอความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากสื่อมวลชนระมัดระวังในเรื่องการนำเสนอข่าวว่าจะมีการออกหมายจับบุคคลใดๆในฐานะผู้ต้องหาในคดีนี้ ซึ่งยังไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เกรงว่าอาจจะกระทบต่อสิทธิส่วนบุคคล หรือชื่อเสียงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ห้า ตามข้อสองนั้นทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งสื่อมวลชน เจ้าหน้าที่รัฐ และเอกชน อาสาสมัครต่างๆ ที่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟ ไปยังจุดพบร่างน้องชมพู่ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมในการออกมาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นการส่วนตัว โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนิน ในทางปกปิดอย่างแน่นอนเพราะเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องทำการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของผู้ที่ได้ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเพื่อนำมาเปรียบเทียบคัดแยกออกจาก ดี เอ็น เอ ของบุคคลต้องสงสัยแต่มิใช่เป็นการตรวจเปรียบเทียบว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่แต่อย่างใด หก สมมติฐานในการตั้งประเด็นการสืบสวนในทางคดีในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องเด็กเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟได้หรือไม่หรือเกิดจากการกระทำของบุคคลอื่นหรืออื่นๆล้วนเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนในการคลี่คลายคดี ทำความจริงให้ปรากฏต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและสังคมซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้งไปทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างรอผลการรวบรวมพยานหลักฐานตลอดจนผลการชันสูตรพลิกศพและผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน เจ็ด ส่วนที่มีการสัมภาษณ์บุคคลทั้งที่เกี่ยวข้องกับคดีและไม่เกี่ยวข้องกับคดีรวมถึงการนำเสนอเรื่องความเชื่อและไสยศาสตร์ก็เป็นแนวทางการนำเสนอข่าวสารสู่ประชาชนซึ่งประชาชนควรได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ไม่ได้ส่งผลต่อการชี้นำแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดเพราะทางคดีจะต้องใช้หลักในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดรวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบ ทั้งนี้บทสรุปเรื่องราวการตามล่าหาตัวคนร้ายที่พรากลมหายใจของน้องชมพู่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปแต่เท่าที่เห็นตอนนี้ยิ่งสื่อแข่งกันขุดคุยข้อมูลเจาะลึกมากเท่าใดดูเหมือนคดีจะยิ่งบานปลายไป